พี่น้อง ทหารหาญที่เคารพรักทุกท่าน พี่น้อง สื่อมวลชนและประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ คณะ รวมพลังแผ่นดิน ได้มากันที่กองทัพบกเพื่อที่จะ มาให้กำลังใจมาขอบคุณ ด้วยหัวใจมาขอบคุณมาให้กำลังใจด้วยหัวใจของคนที่รักชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทย มาขอบคุณทหารบกมาขอบคุณทหารเรือทหารอากาศแล้วก็มาขอบคุณ ตำรวจตระเวนชายแดนรวมทั้งผู้เสียสละทุกภาคส่วน ที่อยู่ชายแดนปกป้องอธิปไตยไทย เพื่อ ความอยู่รอดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนไทยเรา จากอริราชศัตรูที่อำมหิตโหดร้าย นะซึ่งเขา อำมหิตโหดร้ายมากนะเขาสามารถที่จะทำลายได้แม้แต่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ได้ต่อสู้อะไรกับเขาเลยนะเขาทำลายโรงพยาบาลของเราทำลายโรงเรียนนะทำลายบ้านช่องเรือนชานประชาชนทำลายชีวิตเลือดเนื้อประชาชนผู้บริสุทธิ์นะซึ่งนะผิดอนุสัญญาเจนีวาลักษณะนี้ถือว่าเป็นฆาตกรเป็นอาชญากรสงครามใช่ไหม คนเหล่านี้อำมหิตโหดร้ายมาก เขาข่มเหงประชาชนในประเทศของเขาเอง ฮุนเซนฮุนมาเน็ตและพรรคพวกนั้น ได้ข่มเหงเป็นเผด็จการที่ ข่มเหง ประชาชนในประเทศของเขาเองขูดรีดเอารัดเอาเปรียบคนในประเทศของเขาเองจนคนในประเทศนั้นมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะต้องมาทำมาหากินในประเทศไทยจำนวนมากเลยนะด้วยสถานการณ์อย่างนี้ในบ้านในเมืองของเขาด้วยความเห็นแก่ตัวของเขา เขาไม่ได้พัฒนาประเทศอย่างจริงจังขนาดโรงพยาบาลยังไม่มีปัญญาจะสร้าง ก็มาขอรักษาที่โรงพยาบาลไทยแต่ความเลวร้ายของเขาก็ยิงอาวุธมาใส่ที่โรงพยาบาลไทยใช่ไหม เขายิงอาวุธมาใส่โรงพยาบาลไทยแล้วบอกจะขอเอาทหารเอาประชาชนมารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลไทยอันนี้มันเป็นความเห็นแก่ตัวอย่างยิ่งเลยใช่ไหม นี่คือความเห็นแก่ตัวของเขาความเลวร้ายของเขา ทรัพยากรในประเทศของตัวเองมันมีไม่เพียงพอก็ต้องรุกรานประเทศไทยเพื่อให้ได้ทรัพยากรได้พลังงานเพิ่มขึ้นใช่ไหม และด้วยการบริหารที่ ย่ำแย่ของเขา บริหารที่ตัวเองได้ผลประโยชน์มากมายโดยส่วนใหญ่ก็เป็นธุรกิจสีเทาธุรกิจผิดกฎหมายใช่ไหม เอาความร่ำรวยใส่ตัวเองไม่ได้ใส่ใจพัฒนาสังคมประเทศชาติของตัวเองจึงทำให้ประชาชนนั้นก็ไม่เคารพไม่ศรัทธาเขาไม่เคารพไม่ศรัทธาคะแนนเสียงก็ลดลงลดลงใช่ไหม และเมื่อต้องการให้ได้คะแนนเสียงมากขึ้นก็จะต้องมารบกับประเทศไทยเพื่อที่จะเรียกคะแนนเสียงของตัวเองใช่ไหม มาแย่งชิงผืนแผ่นดินไทยแย่งชิงพลังงานไทยเพื่อที่จะเพิ่มคะแนนเสียงให้ตัวเองโดยมีไส้ศึกในประเทศไทยด้วยคือตระกูลชินวัตรใช่ไหม ก็เป็นไส้ศึกชัดเจนจากคลิปหลุดออกมานะ อุ๊งอิ๊งนั้น เขาก็เป็น แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกันกับฮุนเซนนั่นแหละใช่ไหม ตอนเขาพูดกับคนไทย เขาก็บอกว่ารักชาติไทยจะทำผลประโยชน์ต่างๆทำประโยชน์ต่างๆให้กับชาติไทยให้กับชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยใช่ไหม แต่พอพูดกับฮุนเซนตอนคลิปมันหลุดออกมาเขาก็บอกว่าฮุนเซนต้องการอะไรเขาก็จะจัดให้ใช่ไหม และเขาก็บอกว่าทหารไทยนั้นเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับฮุนเซนและอุ๊งอิ๊งใช่ไหม แสดงว่าอุ๊งอิ๊งและคณะทั้งหลายรวมทั้งผู้ที่ครอบงำอยู่ด้วยก็เป็นข้าศึกใช่ไหม เป็นไส้ศึกใช่ไหม ดังนั้นการปกป้องอธิปไตยไทย ครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนอกจากจะเจอคนอำมหิตโหดร้ายอย่างระบอบฮุนเซนแล้วยังต้องมาเจอคนทรยศชาติอย่างระบอบชินวัตรด้วยใช่ไหม ทหารหาญตำรวจของเราจึงรบด้วยความยากลำบากรบด้วยความยากเย็นแสนเข็ญ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายยอมสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยใช่ไหม ยากลำบากมากเลยนะในครั้งนี้ นะยากลำบากมากนะต้องอาศัยแรงกายแรงใจของทหารหาญและประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนใช่ไหม ถ้าเราไม่ร่วมแรงร่วมใจกันไม่ร่วมไม้ร่วมมือกันเราไม่สามารถที่จะปกป้องอธิปไตยไทยไว้ได้ เราจะไม่สามารถรักษาชาติศาสน์กษัตริย์และชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนไทยไว้ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องสมัครสมานสามัคคีกัน ต้องสมัครสมานสามัคคีกันให้กำลังใจกัน โดยเฉพาะส่งกำลังใจให้กับทหารหาญทุกภาคส่วนตำรวจตระเวนชายแดนและประชาชนไทยที่อยู่ชายแดนรวมทั้งผู้เสียสละทุกภาคส่วนนะที่จะล้อมรวมพลังกันต่อสู้กับข้าศึกทั้งภายนอกและไส้ศึกภายในใช่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรบครั้งนี้นั้น ทั้งที่ไทยเรานั้นได้เปรียบในการรบ ถ้าไม่ไปเจรจาจุดหยุดยิงเร็วเกินไปนั้นก็จะทำให้ทหารหาญของไทยนั้นสามารถที่จะ รบเอาแผ่นดินไทยของเรากลับมาได้อย่างสมบูรณ์แบบใช่ไหม แล้วก็เสียชีวิตเลือดเนื้อน้อยที่สุดใช่ไหม เพราะไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องตะเกียกตะกายในการเร่งรบใช่ไหม ไม่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในการรีบรบเพื่อให้แผ่นดินกลับคืนมาใช่ไหม แต่ก็มีนักการเมืองชั่วๆของไทย มีนักการเมืองชั่วๆของไทยรีบไปเจรจาสงบยิงแบบไม่มีเงื่อนไขใช่ไหม มันทำให้แล้ว น่าบีบคั้นด้วยเวลา บีบคั้นด้วยเวลาที่ต้องเสร็จภายในเที่ยงคืนทำให้ทหารหาญและตำรวจของเรานั้นจะต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในการรุกเอาอธิปไตยของเรากลับคืนมาใช่ไหม ถ้ามีเวลาให้กับทหารหาญและตำรวจนะผู้กล้าหาญของไทยเรานั้นไทยเราจะไม่สูญเสียขนาดนี้จะไม่สูญเสียชีวิตเลือดเนื้อของทหารหาญและตำรวจไทยเราขนาดนี้ใช่ไหม มันจะไม่สูญเสียกันขนาดนี้หรอกเพราะจะทำยุทธศาสตร์ยุทธการต่างๆนะในการที่จะนะ เอาผืนแผ่นดินไทยของเรากลับมาเป็นของไทยนั้นอย่างปลอดภัยที่สุดสูญเสียน้อยที่สุดแต่ด้วยการบีบคั้นด้วยเวลาจึงทำให้เกิดความสูญเสียมากใช่ไหม มันเป็นความเลวของนักการเมืองใช่ไหม แทนที่ไปมีโอกาสแล้ว และมีโอกาสที่จะไปสื่อสารความจริงกับนานาอารยประเทศแทนที่จะใช้โอกาสในการเจรจาที่มีสักขีพยานไม่ว่าจีนนะอเมริกามาเลเซียหรือใครๆที่เป็นสักขีพยานแทนที่จะรีบสื่อสารความจริงออกไปใช้โอกาสสื่อสารความจริงออกไปว่ากัมพูชานั้นทำผิดอย่างไรทำไม่ดีอย่างไรกลับไม่ใช้โอกาสนั้นในการพูดใช่ไหม ในการสื่อสารใช่ไหม แทนที่จะรีบสื่อสารออกไปว่ากัมพูชานั้นยิงเราก่อนใช่ไหม มันเป็นความผิดความเลวใช่ไหม ที่เขาต้องรับโทษรับผิดชอบใช่ไหม แล้วแทนที่จะพูดว่าเขาผิดอนุสัญญานะออตตาวามาวางทุ่นระเบิดในการเจรจากันก็ไม่พูดใช่ไหม แล้วแทนที่จะสื่อสารออกไปว่าเขาผิดอนุสัญญาเจนีวาในการยิงขีปนาวุธเข้ามานะทำลายนะโรงพยาบาลของไทยทำลายโรงเรียน ทำลายชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนผู้บริสุทธิ์อันนี้มันเป็นอาชญากรฆาตกรสงครามใช่ไหม แทนที่จะพูดกลับไม่กล้าพูด มันเป็นโอกาสแล้วที่จะพูดจะสื่อสารให้นานาอารยประเทศได้เข้าใจ ว่ากัมพูชานั้นเป็นฆาตกรเป็นอาชญากรสงครามใช่ไหม ที่นานาอารยประเทศนั้นต้องช่วยกันปราบช่วยกันปรามใช่ไหม ไม่ใช่ไปช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนจี้เข้าไปเลยว่าอเมริกาจีนมาเลเซียหรือใครๆที่คุณต้องการรักษาความยุติธรรมในประเทศต้องการสันติภาพคนที่ต้องการความยุติธรรมต้องการสันติภาพย่อมไม่สนับสนุนอาชญากรที่ทำลายโรงพยาบาลทำลายชีวิตเลือดเนื้อของผู้ที่บริสุทธิ์ใช่ไหม มันต้องรีบสื่อสารออกไปสิ เพื่อให้คนในโลกนั้นได้รับรู้ว่านี่คืออาชญากรที่ต้องช่วยกันปราบช่วยกันปรามช่วยกันปราบใช่ไหม ไม่ใช่ช่วยกันไปส่งเสริมให้เขาทำอยู่แบบนี้เอาปืนมายิงคนไทยแล้วก็เจรจาหยุดยิงเอาอาวุธมายิงแล้วก็เจรจาหยุดยิงเอาอาวุธมายิงประชาชนไทยแล้วเจรจาหยุดยิงอันนี้มันชั่วช้าเลวทรามใช่ไหม ต้องบอกกับประเทศต่างๆว่าหลักฐานมันชัดเจนอย่างนี้แล้วคุณจะดำเนินการอย่างไรกับอาชญากรสงครามใช่ไหม ถ้าประเทศต่างๆไม่ดำเนินการประเทศต่างๆก็เป็นประเทศที่สนับสนุนอาชญากรก็กลายเป็นคนเลวไม่ได้ต้องการสันติภาพจริงใช่ไหม มันต้องชัดเจนมันต้องชัดเจน แล้วที่สำคัญนะคุณเป็นรัฐบาลไทยไปเจรจารู้อยู่แล้วว่าทหารหารและตำรวจนั้นยังไม่สามารถ ยึดพื้นที่ของไทยกลับมาได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งหมดมันต้องฉลาดที่จะให้เวลากับทหารและตำรวจของไทยเราใช่ไหม สามารถที่จะพูดได้นี่ว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนั้นต้องเข้าสภาก่อนต้องถามประชาชนไทยก่อนทำประชามติก่อนไม่สามารถตัดสินได้โดยลำพังเพราะนั่นมันคือเผด็จการใช่ไหม การตัดสินโดยลำพังมันคือเผด็จการใช่ไหม ก็ต้องบอกไปว่าเราเป็นประเทศประชาธิปไตย ต้องอาศัยเสียงของประชาชนเป็นส่วนใหญ่อาศัยสภาอาศัยเสียงของประชาชนทำไมพูดแค่นี้คิดไม่ได้พูดเพื่อชาตินะคิดไม่ออกแต่คิดเพื่อชินวัตรนะระบอบชินวัตรนะคิดออกหมดเลยใช่ไหม แม้แต่ทำผิดก็แก้ตัวให้มันถูกได้ใช่ไหม แต่เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยทำไมคิดไม่ได้ใช่ไหม ไอ้ที่คิดไม่ได้นี่เพราะไม่ได้ฝึกคิดไม่ได้ฝึกพูดไม่ได้ฝึกทำเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยเลยใช่ไหม แต่ไอ้ที่ฝึกมาตลอดคือเอาใจช่วยเหลือสนับสนุนนะเชียร์พวกชั่วใช่ไหม คิดเพื่อระบอบชินวัตรใช่ไหม คิดเพื่อระบอบฮุนเซนใช่ไหม ไอ้คิดเพื่อชั่วแล้วก็คิดออกเพราะว่าทำมาจนถนัดแล้วใช่ไหม แต่พอคิดดีๆเพื่อชาติบ้านเมืองทำไมคิดไม่ออกทำไมพูดไม่ได้ ก็แปลว่าไม่ได้ฝึกทำมาเลยใช่ไหม แบบนี้มันควรจะบริหารประเทศชาติต่อไปไหม ไม่ควรประชาชนไทยเราไม่ไว้ใจใช่ไหม ตอนนี้คนที่เราไว้ใจที่สุดคือทหารหาญตำรวจนะข้าราชการดีๆและประชาชนคนดีทุกภาคส่วนใช่ไหม ตอนนี้เราต้องหลอมรวมพลังกันแล้วพี่น้อง เราไม่สามารถจะไว้ใจรัฐบาลทรราชได้แล้วใช่ไหม รัฐบาลทรยศเห็นแก่ตัวเอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวใช่ไหม เราไม่สามารถจะไว้วางใจได้แล้วนะเพราะ ผลที่ออกมานั้นสร้างผลเสียต่อสังคมประเทศชาติของเราเพราะฉะนั้นในวันที่2นี้ วันที่2สิงหาคม 2568 นี้นะณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเวลาเที่ยงวันจนถึงประมาณ3 ทุ่มนั้นนะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกภาคส่วนไปหลอมรวมพลังกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทหารหาญและประชาชนที่อยู่ชายแดนรวมทั้งตำรวจตระเวนชายแดนด้วยใช่ไหม เราต้องไปหลอมรวมพลังกันส่งกำลังใจไปส่งแรงสนับสนุนทุกอย่างนะข้าวของต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อทหารตำรวจและประชาชนไทยที่อยู่บริเวณชายแดนไปหลอมรวมพลังกันกำลังใจของพี่น้องทุกท่านนั้นมีคุณค่าต่ออธิปไตยไทยและความปลอดภัยของประชาชนไทยใช่ไหม หัวใจกำลังใจของพี่น้องทุกภาคส่วนมีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ไปช่วยกันรวมพลังให้กำลังใจคนดีในประเทศที่ทำหน้าที่ปราบฤทธิ์ชั่วของคนชั่วในประเทศไทยนั้นช่วยกันปราบนักการเมืองชั่วใช่ไหม มันต้องรบทั้งข้าศึกข้างนอกและข้าศึกไส้ศึกข้างในไปพร้อมกันใช่ไหม ก็ขอเป็นกำลังใจขอเชิญชวนพี่น้องไปร่วมไปรวมกันเป็นกำลังใจนะให้กับพี่น้องทหารหารตำรวจประชาชนไทยทุกภาคส่วนข้าราชการทุกภาคส่วนก่อบ้านกู้เมืองกันในครั้งนี้ครับภารกิจครั้งนี้จำเป็นต้องอาศัยพลังของพี่น้องคนดีในประเทศไทยทุกภาคส่วนรวมพลังกันครับขอบคุณครับ